คลิกร่งหนึ่งที่เมื่อวานเออกระทึกๆๆรโคลมดังสนั่นทั้งประเทศรอกันทั้งวันรอกันทั้งวันรอกันทั้งวันจริงๆข่าวนี้รอรุนมาก <c oughs> อืมเขาลือกันเยอะก่อนมีมติอ่ะเข้าประเด็นเลยค่ะเมื่อวานมีการประชุมคณะกรรมการกรสทชใช่ค่ะย่อจากคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคัารราานาคมแห่งชาติหรือกสทชเรียกย่อก็ได้นะขอบคุณฮะเมื่อวานมีประชุมกสทชวาระ ร้อนชาที่รอฟังผลกันทั้งประเทศก็คือบิ๊กด a ลมูลค่าแสนแสนล้านบาทควบรวมบริษัททรูกับบริษัทตีแท,ทจะเคาะไหมจะสรุปกันอย่างไรกสะทะชจะไฟเขียวให้มีการควบรวมหรือจะคัดค้านการควบรวมหรือจะยือ้อติดชึง่งหรือจะยือ้อหรือจะติดชึ่งหรือจะซื้อเวลาทุกค,คนก็รอกันอยู่ใช่ค่ะกระซิบนิดนึงว่า เมื่อวานถ้า,าสกสชยือ้อถ้า,าสกสชไม่ยอมตัดสินใจกศชจะโดนมันจะเกิดมันโดนอยู่แล้วคนได้มันก็โอเคคนเสียไม่ว่าฝั่งไหนเสียมันจ้องฟ้องกสกชกันอยู่แ,นนแล้วอันนี้เข้าใจได้อันนี้เข้าใจได้อันนี้เขา้าใจได้แน่นอนแต่ผมก็ไม่ไดบอกว่าเมื่อวานถ้ายือ้อถ้าซื้อเวลามันจะกระเพื่อมถึงการเมืองเรื่อง ขั้วเรื่องการเปลี่ยนขั้วเรื่องการสลับขั้วทําไมผมลากไปถึงขนาดนั้นเออมันเกี่ยวอะไรกันเนี่ยรอบจอแตกก็แล้วกันออตรงนี้ผมพูดไม่ได้เอาแค่นี้นะค่ะเอาแค่นี้นะปรากฏว่าโอ้โหคึกคักคึกโคมมากที่หน้าตึกกสทชโอ้โหธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจสิริกัญญาตันสกุลสารีองสมหวังโอ้โหไปกันหมดนำมวลชนไปไปยืนกดดันที่หน้าตึกกัน ผมใช้ศัพท์ตรงๆไม่ต้องอ้อกะกดดันบ่อนกสทชนั่นแหละพูดตรงๆลมกุ้งแต่งวัฒกรรมก็คือไปยืนกดดันไปชุมนุมกดดันกันที่หน้าตึกเพราะกลุ่มนี้เขาคัดค้านคัดค้านกานอนุญาตให้มีการควบรวมนักข่าวก็ไปเฝ้ากสชกันเป็นร้อยเหมือนกันนักข่าวก็เยอะนะเมื่อวานใช้เป็นกองทัพนักข่าวก็ว่าได้โอ้โหเขาเริ่มประชุมกลมนลมก้าโมงครึ่งใช่ค่ะตามมเวลาเก้าโมงครึ่งเขาเริ่มประชุมทราบไหมครับกว่าจะมีข้อยุติกว่าจะออกมาแถลงข่าวได้เนี่ย โอ้โหสิบเอชั่วโมงนะใช่ค่ะเข้าประชุมกันสิเอ็ดชั่วโมงกว่าจะสามารถ,ถแถลงผลการประชุมได้เนี่ยกลมๆก,ก็คือสามทุ่มค่ะโอเคอทีนี้ทีนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะคุณสารีในฐานะตัวแทนผู้บริโภคไปค,คัดค้านเข้าใจได้บนความเชื่อบนชุดความคิดของทางฝั่ง กลุ่มของคุณสารีของมสมบัติกลุ่มผู้บริโภคไงเขามีความเชื่อแบบนี้ไงเาไม่เห็นด้วยมันสู้กันอยู่สามค่ายถ้ายอมให้ทรูดีแท็ควบรวมมันก็เหลือในตลาดมันจะเหลือแค่สองค่ายการแข่งขันน้อยลงการแข่งขันในธุรกิจสื่อสารโทรคมนาคมมันจะหายไปวันดีคืนดีไอ้สองค่ายที่เหลืออยู่สบตากันกระพริบตาหรือยักคิ้วให้ให้แก่กันคนละทีมันก็สามารถทำอะไรต่ออะไรที่หนึ่งกระทบกับผู้บริโภคและกสอง สกัดกั้นไม่ให้รายใหม่เข้ามาแข่งขันด้วยได้เลยทันทีเลยก็คือผูกขาดนี่นแหละนั่นคือข้อคัดค้านของกลุ่มผู้บริโภคเขาแต่ข้อที่จริงประการหนึ่งก็คือข้อที่จริงประการหนึ่งก็คือบริษัทแม่ของดีแท็กก็คือเทเรนอรใช่ค่ะเทเรนอเขาประกาศน,นโยบายเป็นโยบายระดับบริษัทแม่ของของดีแท็กที่อยู่ต่างประเทศนะเทเรนอเขาประกาศถอนการลงทุนออกจากเอเชียรวมถึง ออกจากประเทศไทยด้วยก็ในภูมิภาคเนี้ยไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยทุกประเทศในเอเชียเขาถอนการลงทุนออกหมดค่ะหมายความว่าเขาจะขายดีแท็กทิ้งภูมิภาคเก็คือขายให้ใครใครจะเข้ามาซื้อปรากฏว่าทูดโดดเข้าไปดิวด้วยจะซื้อค่ะซื้อในในรูปแบบของการควบรวมนี่แหละก็คือการซื้อกิจการรูปแบบหนึ่งธนาธรจึงลูกงธุรกิจก็ถูกถามก็เทนนอนเขาจะขายดีแท็กอะทูดเขาจะเข้าไปซื้อ แล้วคุณธนาทรเนี่ยไปค้านเขาทำไม,มฝืนความเป็นจริงทางธุรกิจหรือเปล่าก,ก,ก็บริษัทแม่ดีแท็กกาจะขายบริษัทนะถูกไหมถูกต้องคุณธนาธร,ก,ารก็บอกว่าม,มันมีทางออกในเชิงนโยบายเยอะแยะมีวิธีการอื่นๆทำได้มีวิธีการอื่นๆเยอะแยะทไมต้องใช้วิธีนี้ไม่ควรให้ครูเข้าไปซื้อดีแท็มันมีวิธีการอื่น วิธีการอื่นนั้นอย่างไรไปฟังฟังคุณธนาธรแล้วกันเชิญค่ะมีทางออกอยูืนดูโซลูชันที่ทางคุณสรีกัญญาเคยเสนอ<ม>เคยหาผู้แทนราษฎรไปแล้วก็คือการที่ฝ่ายบริหารเข้ามาหาผู้ซื้อ,อไรายใหม่กรณีนี้เกิดขึ้นได้ยังไงครับกรณีนี้เนี่ยเกิดขึ้นจากทางเทเลนอซึ่งเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ของดีแทนะครับมีมติจากบริษัทแม่ที่ประเทศนอร์เวย ว่าออกจากตลาดเอเชียไม่ใช่แต่ประเทศไทยในบริษัทที่เทเลนอถือหุ้นอยู่ในเอเชียทั้งหมดออกหมดเลยทุกประเทศนะครับดังนั้นถ้าเป็นความต้องการที่จะออกจากตลาดของเทเลนอ์นะครับมีทางเลือกอื่นที่ไม่ต้องใช้กลไกอกสทชนั่นคือการใช้กลไกฝ่ายบริหารนั่นก็คือคุณประยุทธ์จันโอชาในฐานะนายกรักฐมนตรีถ้าเห็นว่าธุรกิจโทรคมนาคมเป็นธุรกิจที่สําคัญเป็นธุรกิจยุทธศาสตร์ ที่จะพัฒนา 5G ในอนาคตของประเทศสามารถเข้ามามีส่วนในการหาผู้ซื้อรายใหม่แทนเทเลนอ์ได้ครับผมคิดว่าสิ่งที่รัฐบาลทําได้ก็คือเดินทางไปทั่วโลกเลยครับไปหาผู้ซื้อรายใหม่ไปผลักดันให้เกิดการเจรจาระหว่างผู้ซื้อรายใหม่ผู้เล่นรายใหม่เข้ามาซื้อหุ้นเทเลนอ์แทนนี่จะเป็นโซลูชันที่ดีที่สุดในสถานการณ์ขนาดนี้โดยไม่ต้องใช้กลไกกสทช มีก็ได้ครับกสทชมีก็ได้ไม่ใช้เลกูเลตในด้านอื่นไม่ใช่เล็กูเลตทางด้านมาตรฐานไม่ใช้เลกุเลตทางด้านแบบราคานะครับแต่ผมคิดว่าหนึ่งในภารกิจหลักของกสทชก็คือการปกป้องผู้บริโภคปกป้องประชาชนผลประโยชน์ของประชาชนผลประโยชน์ของประเทศชาติสิ่งที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่หลายประเทศมีการทำนะครับผมยกตัวอย่างในกรณีของสหรัฐอเมริกานะครับบารักโอบามาซึ่งเป็นประธานาธิบดีในขณะนั้นเป็นคนผลักดันเป็นให้เกิดการเจรจา ระหว่าง f ฟ a t ผู้ผู้ผลิตรถยนต์สัญชาติอเมริกาให้ควบรวมกับเอ่อขอโทษครับคลสเลอร์ ler, นะครับผู้ผลิตรถยนต์สัญชาติอเมริกาให้ควบรวมกับเฟียผู้ผลิตรถยนต์สัญชาติอิตาลีนะครับหรือตัวอย่างในญี่ปุ่นนะครับถ้าใครจําได้เมื่อหลายปีที่แล้วอาแล้วครับตามสมควรแก่กรณีเพราะละเอาแค่นี้ก็พอจับเนื้อความได้แล้วล่ะว่าจับ,จบความได้เสนออย่างไรวิธีคิดกลุ่มธนาธรจริงรุ่งเรืองกิจ ไม่เห็นด้วยที่จะเปิดไฟเขียวให้ t r u ูเข้าไปซื้อดีแท่ะรัฐควรรับภาระไปหายงายทุนรายใหม่ทั่วโลกเลยไปช็อปหาในทุนรายใหม่ในทุนกลุ่มใหม่ทั่วโลกเลยค่ะดึงเข้ามาเป็นผู้ซื้อ d ีแทในประเทศไทยแทนที่ไม่ใช่ t ทรูที่ไม่ใช่ทรูเท่านั้นแหละคีย์เวิร์ดในทางธุรกิจความเป็นไปได้มันอยู่ตรงไหนอะไรอย่างไรเราก็ไม่รู้นะแต่นี่คือชุดความคิดในเชิงนโยบาย เป็นวิธีมองของกลุ่มของคุธนาธระนะครับโอเค